สวัสดีครับ ก็มาอัปเดต ต้นอะโวคาโดที่ปลูกเมื่อปี 62 นะครับ เมื่อเดือนเมษาปี 62 ตอนนี้ก็เดือนปลายปลายธันวาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 25 วันคริสต์มาสพอดีนะครับ ปี 63 ก็อยู่ประมาณ ปี 9 เดือนแล้วมั้งครับ ตอนนี้น่าจะประมาณนี้นะ8-9 เดือน 1 ปีกับ 8-9 เดือน จะเห็นว่าต้นออกดอก เกือบทุกต้นเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังเป็นปัญหาอยู่ว่าจะเอาดอกออกกัน ไหวไหม ก็แทบทุกต้นนะครับตอนนี้ เนี่ยใครที่ บอกว่าปลูกอะโวคาโด ต้องใช้เวลานานนั้น ต้องกลับไปทบทวนดูนะครับ เพราะว่าที่สวนวังพลากรเองก็ ปลูกประมาณนี้แหละครับ ประมาณ ปีกว่าๆก็ติดผล แต่ว่าเรายังไม่ให้ติดนะครับ ปีนี้เรายังต้องออก ตอนนี้เราอัดปุ๋ย 25-77 เข้าไปแล้วนะครับ แต่ก็ ยังไม่สามารถยับยั้งดอกได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ปล่อยให้เขาติดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเด็ดออกนะครับ นะครับ เกือบทุกต้นนะครับ เกือบทุกต้นที่ออก อาจจะเป็นเพราะอากาศด้วยนะครับ ปีนี้อากาศ ที่เราพยายามไม่ให้เขาดอก แต่ก็เอาไม่อยู่ นะครับ อะโวคาโดที่เป็นสายพันธุ์แฮสซะส่วนใหญ่นะครับ ที่สวนวังพลากร อย่าไปกังวลนะครับว่าจะทำ ดอกไม่ได้ มันก็ใช้ปุ๋ยสุดเทคนิคนิดหน่อยก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ อย่ากังวลเยอะนะครับ ว่าปลูกแฮสแล้วกลัวจะไม่ดอก เพราะว่าที่อิสราเอลเองก็ ความสูงระดับ 135 เมตรนะครับ ก็ยังทำดอกได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องค้นหากันต่อไปนะครับ คนที่ว่าทำแล้วมันไม่ออกนะครับเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ เกือบทุกต้นนะครับ ดอก ไม่ใช่มาถ่ายเฉพาะที่ออกดอกครับเนี่ยครับทั้งสวนนะครับ มองไปไกลๆนะครับ แปลงนี้ก็มีอยู่วัน 80 ไร่ก็ดอกหมดนะครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือ เก็บดอกออกไม่หมด เพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันติดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บที่ลูกอาจจะง่ายกว่า ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเรื่องของ ดอกอะโวคาโดให้ดูนะครับ ว่าปีกว่าๆเนี่ยมันดอกจริงหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ มองไปไกลๆก็ เหลืองมาเลยนะครับ ดอก นะฮะ ครับวันนี้ก็ อัปเดตเรื่องของต้นอะโวคาโดที่ปี 62 ให้ดูแค่นั้นนะครับครับ สวัสดีครับผม